ครับสวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้ทำคลิปนะครับการดูแล รถยนต์นะครับ อันนี้เป็นไฟท้ายนะครับของ Volkswagen นะครับ caravelle T5 หรือว่า Transporter นะครับ T5 T6 นะครับตัวที่ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ มีอาการติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ วิธีการถอดเช็คนะครับก็ไม่ยากนะฮะก็จะใช้เป็น ไขควงแฉกนะครับถอดสกรูตรงนี้2ตัวนะครับ ถอดเสร็จปุ๊บสไลด์ออกด้านข้างนะครับ สไลด์ออกด้านข้าง มือเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัด นะสไลด์ออกด้านข้างเอาพุงดัน <laughs> เนี่ยสไลด์ออกด้านข้างเสร็จปั๊บ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝานะครับ ก็จะมีสกรูนะครับ4จุด นะครับ1 2 3 4ก็ใช้เป็นหัวแฉกนะครับ ถอดออกมานะครับ ถอดออกมา แล้วก็ ตรวจเช็คหลอดไฟกัน ครับเมื่อเราถอดออกมาเราก็จะเห็นว่า เป็นโคม เป็นหลอดไส้นะครับแยกการทำงานออกจากกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟท้ายตัวที่มีปัญหานะฮะจะเห็นว่าสีมันดำๆหมองๆแปลกๆอันนี้ก็คือเริ่มแรกแล้วว่ามันจะเตรียมจะเสียแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหลอด12โวลต์นะครับของ Osram นะครับ กี่วัตต์อ่ะ มองไม่ค่อยเห็นแล้ว นะ ก็คือมันเสียนะครับเสียเพราะว่า ขั้วหลอดมันเริ่มละลายนะครับขั้วสัมผัสหน้าสัมผัสมันเริ่มละลายมันทำให้มันติดบ้างไม่ติดบ้างนะฮะ แล้วก็จะเกิดความร้อนตรงนี้นะครับก็ทำให้มันละลาย ตรวจเช็คนะครับก่อนที่จะออกเดินทางนะครับเพราะว่า รถตู้นะก็ไม่ค่อยมีใครใช้ในเมืองเท่าไหร่เนื่องจากคันมันใหญ่ใช่ไหมเราก็จะมาใช้เป็นคันที่3คันที่4ของบ้านอะไรประมาณนี้ ถ้าเราไปเสียต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะลำบากอันตรายนะครับเพราะเราเดินทางยิ่งกลางคืนนี่ยิ่งอันตรายนะครับ ตัวนี้โคมผลิตอยู่ที่ Made in Slovakia นะครับ ก็โซนยุโรปนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับหลอดไฟพวกนี้ไม่แพงนะหลอดหนึ่ง15-20 บาทต่อหลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นหลอดใหม่นะฮะจะเห็นว่าขั้วมันเต็มกว่านะครับอันเก่ามันละลายนะครับถึงแม้ว่าไส้หลอดจะยังไม่ขาดนะฮะแต่ว่า เราก็ต้องทำการเปลี่ยนให้มันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ นะครับ อันนี้เราจะทำการทดสอบหลอดไฟนะครับ อันนี้ก็คือไฟหรี่อย่าเบรก อย่าเบรกเอามือกดก็ได้อย่าเบรก อันนี้ก็คือไฟเบรกนะครับไฟเบรก ไฟเบรก อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวอันนี้ก็จะเป็นไฟถอยนะครับ เดี๋ยวเราทำการประกอบโคมกัน อันนี้เราก็ไขน็อตเข้าไปทั้งหมด4ตัวนะครับ4ตัว แล้วเราก็ทำการ ประกอบเข้าไปนะครับจากด้านข้างนะฮะสไลด์เข้า สไลด์เข้าเห็นไหมด้านข้างมันจะยื่นนะฮะ สไลด์เข้า ปึ๊บ แล้วเราก็ทำการ ใส่สกรูนะครับ 2.1 2 นะครับก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมตรวจเช็คนะครับระบบไฟส่องสว่างนะครับ ถ้าไปต่างจังหวัดแล้ว มันจะหา เปลี่ยนอาจจะยากนะครับเครื่องมืออาจจะไม่มีนะฮะ บางคันนี้ไม่มีเครื่องมือบางคันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเครื่องมือนะครับ คันนี้ก็ไม่มีเครื่องมือมาแม่แรงก็ไม่มีนะดีว่ามีล้ออะไหล่นะครับ คลิปที่แล้วเราก็ทำวิธีการถอดใส่ล้ออะไหล่นะครับเพื่อฉุกเฉินอุบัติเหตุนะฮะจะได้เอาตัวรอดได้นะครับ มีล้ออะไหล่ก็อย่าลืมเติมลมด้วยนะเติมลมล้ออะไหล่เติมให้มันแข็งแข็งเว่อร์ไว้ก่อนนะครับสักเท่าไหร่ดี60นะสัก60จะได้ ไม่ ใช้เวลาใช้มันจะได้แบบว่าไม่ถึงขั้นว่าหายจนหมดจนใช้ไม่ได้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ ตรวจเช็คหลอดไฟส่องสว่างนะครับ Volkswagen นะครับ T5 นะครับ รุ่นใหม่เป็น LED แล้วก็น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเสียก็เปลี่ยนยกโคมซึ่งอันนั้นผมไม่ได้ชอบเลย นะครับผมไม่ชอบเลยเพราะว่ามันแพง ตัวนี้ดูแลง่ายนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ